นุ๊กธนดลนักร้องหนุ่มขวัญใจแฟนคลับเป็นอีกนักร้องหนุ่มแดนอีสานที่มีแฟนคลับเข้ามาคอย support และติดตามกันอย่างหนาแน่นสำหรับนุ๊กธนดลนั้นอย่างที่ทราบกันดีแล้วค่ะว่าเริ่มต้นมีชื่อเสียงมาจากการที่จิ้นกับป้ายปายโอริโอพวกเขาได้ทำคลิปลงใน TikTok ด้วยกันแต่กลับมีผู้คนมากมายถูกใจและชื่นชอบในคลิปนั้นทำให้มีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้นุกก็ได้เป็นนักร้องอยู่ในสังกัดค่ายสิงห์และก็มีความสามารถในการร้องเพลงมาตั้งแต่เริ่มชีวิตของเขานั้นผ่านอะไรมาเยอะนุกเคยบอกว่าเขานั้นสอบติดตำรวจแต่ใจไม่ได้รักในด้านนั้นก็เลยบอกกับพ่อว่าอาจจะออกมาร้องเพลงเดินตามความฝันสุดท้ายแล้วฝันของเขาก็เป็นจริงเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมีงานมาตลอดไม่ขาดสายช่วงที่ผ่านมาก็บอกได้คำเดียวค่ะว่าบูมไม่ว่าจะอะไรจะมีพรีเซนเตอร์อะไรเข้ามาก็ทำยอดถล่มทลายกันไปทั่วเนื่องจากนุกและปายนั้นมีแฟนคลับที่คอย support เป็นจำนวนไม่น้อยเมื่อศิลปินในดวงใจของพวกเขาพรีเซนเตอร์อะไรแฟนคลับก็พร้อมที่จะสนับสนุนทำให้แบรนด์นั้นมียอดขายที่ดีแต่วันนี้เราจะพามาดูความน่ารักและสิ่งที่น่าชื่นชมของนุกกันค่ะเมื่อมีคุณแม่ของแฟนคลับได้ป่วยและนุกในฐานะที่เป็นศิลปินและเป็นที่ชื่นชอบของพวกเขาก็เลยโอนเงินไปช่วยเหลือในการรักษาพร้อมทั้งวิดีโอคอลดีดกีตาร์ร้องเพลงให้คุณแม่ของแฟนคลับได้ฟังอีกด้วยเชื่อได้เลยค่ะว่าพวกคุณนั้นรักไม่ผิดคนจริงๆไม่แปลกใจเลยค่ะทำไมถึงมีแฟนคลับหนาแน่นจนถึงทุกวันนี้เพราะว่านิสัยที่ดีและความน่ารักแบบนี้นี่เองล่ะค่ะ